ปีที่ไม่ใครเห็นหมดเดี๋ยว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะ นี่รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ปรับปรุงเองนะคะ
พี่ชายตาม
สามารถ เห็นไหมคะดูนะคะ
ถอยหลังถอยหลังได้
เป็น รถขับเคลื่อน2ล้อค่ะ
เอาตัวหลังอีกไหม
ถอยหลังค่ะ ถอยหลังได้ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวดูนะคะ เพื่อนๆเคยเห็นไหม เห็นไหมคะ ฝีมือคนไทยค่ะ ไม่แพ้ชาติใดๆในโลกค่ะ ไอเดียดีค่ะ
เอา
<laughs> ถอยหลังนะคะ
ตัวหลังตัวนี้ตัวหลัง
ถอยหลังค่ะ ดูนะคะ
โกเจงตัวแรกโกเจง โกจิวทำ
สนุกเลยค่ะ ลุงเปียชอบอะไรแปลกๆเดินหน้ามา
เดินหน้า
ไอเดียดีค่ะ ค่ะ มาโน่นค่ะ โน่น นักคิดประดิษฐ์ค่ะ นักคิดประดิษฐ์โกจิวค่ะ
เป็นจังกอเลยนี่เป็นจังกอ
นี่เห็นไหมคะ นี่เป็นช่างประดิษฐ์รถค่ะ
กัดที่ช่วงมันนี้เราทำคนเดียว
พี่ชายอยู่ที่จังหวัดตรังค่ะ เป็นช่างประดิษฐ์รถคันนี้ค่ะ
ลุงแปลกลุงแปลกเธอรู้จักโกจิวนะลุงแปลกนี่เนี่ย
ใช
ลุงแปลก่เนี่ยโกจิวลุงแปลกโกจิว แกไปหาเราไม่กี่วันลุงแปลก รถแกจนมา